สวัสดีค่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้นี้เด็กๆได้เรียนเรื่องผักและผลไม้กันไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูอยากรู้ว่าผักและผลไม้มีประโยชน์อย่างไงคะใครจำได้เอ่ย โอ้ได้ยินเด็กตอบมาเสียงดังเลย ผักและผลไม้ช่วยทำให้ผิวพรรณสวยงาม ถูกต้องค่ะ แล้วอะไรอีกนะ ช่วยบำรุงสายตา แล้วอะไรคะ อ๋อได้ยินเด็กบอกว่า ช่วยทำให้ขับถ่ายง่าย ถูกต้องแล้วค่ะ ผักและผลไม้ช่วยทำให้เราขับถ่ายง่ายนั่นเองค่ะ ถ้าเด็กๆรู้ถึงประโยชน์แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะชวนเด็กๆไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ อ้าวเด็กๆ เมื่อหยิบหนังสือแล้วเด็กๆเปิดหน้า6หน้า6กับหน้า7นะคะวันนี้เราจะทำ2หน้านะคะ แต่เราจะมาเริ่มทำหน้า6ก่อนค่ะ อ้าวเด็กๆมาดูนะคะเขาให้ทำอะไร นะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงรีใต้ภาพผลไม้ นะคะเขียนเครื่องหมายผิดลงในวงรีใต้ภาพที่ไม่ใช่ผลไม้ อ่านใหม่หนึ่งครั้งนะคะ เขียนเครื่องหมายถูกลงในวงรีใต้ภาพผลไม้ เขียนเครื่องหมายผิดลงในวงรีใต้ภาพที่ไม่ใช่ผลไม้ เอ๊ะเด็กๆดูนะ ว่าภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ โอ้ได้ยินเด็กๆตอบมาเลยภาพอะไรคะภาพกล้วยเก่งมากค่ะเอามาดูก่อนนะคะ ภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย อะไรนะอ๋อเด็กๆตอบมาเสียงดังเลยแครอทเก่งมากค่ะภาพต่อไปคะอะไรนะอะไรนะโอ้ส้ม เก่งมากค่ะ ดูภาพต่อไปนะคะภาพอะไรเอ่ย อะไรนะโอ้เด็กๆบอกมาว่าแอปเปิ้ลเก่งมากค่ะ มาตรงนี้เลยนะคะภาพนี้ภาพอะไรคะ โอ้มะม่วงเยี่ยมมากเลยค่ะ ภาพอะไรเอ่ยผักกาดขาว ภาพอะไรนะ อะไรนะคะโอ้ได้ยินตอบเสียงดังเลยแตงโม และภาพนี้ภาพอะไรคะ มังคุดเอ๊ะมาดูกันเอ่ยนะคะว่าภาพแรกเป็น ผักหรือเป็นผลไม้คะกล้วย เป็นผลไม้ไหมคะ เป็นผลไม้หรือเป็นผักคะ อ๋อเด็กบอกว่าเป็นผลไม้ถ้าเป็นผลไม้ทำยังไงเขียนเครื่องหมายถูกลงไปในนี้เลยนะคะ เด็กๆทำได้แน่เลยเอาภาพต่อไปแอปเปิล เป็นอะไรนะคะผักไหมหรือผลไม้คะ อ๋อได้ยินเด็กบอกว่าเป็นผลไม้ทำเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายถูก ต่อไป แครอทเป็นผักหรือผลไม้เอ่ยเป็นผักเครื่องหมายอะไรคะเครื่องหมายผิดอ้าวภาพต่อไปเด็กๆทำเองนะคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่เลยถ้าเด็กๆทำได้แล้วนะคะเด็กๆมาดูหน้า7ค่ะ หน้า7ให้เด็กๆทำอะไรนะ ฟังครูอ่านคำสั่งก่อนนะคะระบายสีลงในวงรีใต้ภาพผลไม้ ที่มีส่วนประกอบภายในตรงกับภาพแรก อีกรอบนึงนะคะ ระบายสีลงในวงรีใต้ภาพผลไม้ ที่มีส่วนประกอบภายในตรงกับภาพแรก เด็กๆมาดูก่อน ภาพอะไรนะ อ๋อเด็กๆบอกว่าเป็นเงาะ เป็นมะม่วงเป็นอะไรนะส้มเอ๊ะแล้วถ้าเกิดภาพนี้นะคะแบ่งครึ่งมามันน่าจะมาจากผลไม้อะไรเอ่ย อ๋อได้ยินเด็กตอบเลยว่าคือส้มคราวนี้ให้เด็กระบายสีลงมาในวงรีนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้มาดูต่อค่ะ ภาพอะไรเอ่ยอะไรนะ หอมอร่อยด้วยทุเรียน อะไรนะมังคุด ภาพ กล้วยเอ๊ะแล้วภาพผลไม้ไหนที่แบ่งครึ่งแล้วออกมาเป็นแบบนี้ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกโอ้ได้ยินเสียงเด็กตอบมาเลยภาพมังคุดเพราะฉะนั้นเด็กก็ระบาย มังคุดนะคะ อ้าวมาดูต่อค่ะภาพอะไรเอ่ย เด็กเคยทานไหมเอ่ยฝรั่งค่ะ อะไรนะมะม่วงทุเรียนผลไม้ชนิดไหนคะที่แบ่งครึ่งออกมาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้ อ๋อได้ยินเสียงเด็กตอบมาแล้วว่าฝรั่งเป็นไงคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ อ้าวถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วกฎกติกาเดิมค่ะถ่ายภาพส่งมาให้คุณนุชดูด้วยนะคะ เป็นไงคะเด็กๆได้รู้ถึงประโยชน์ของผักและผลไม้นะคะอย่าลืมไปทานผักและผลไม้กันนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้มีร่างกายที่แข็งแรงไว้เรามาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ